สั่งออกจากราชการแล้วนะครับสำหรับตำรวจยศตั้งพันตำรวจโทระดับรองผู้กำกับคุณผู้ชมครับ ล่อลวงผู้หญิงเนี่ยไปข่มขืนนะผู้หญิงเนี่ยก็สู้นะแต่ก็ เดี๋ยวเล่าให้ฟังดีกว่าว่าที่มาที่ไปมันเป็นยังไงคือ พันตำรวจโทคนนี้นะมีคำสั่งให้โดนออกจากราชการเอาไว้ก่อนแล้วนะเนี่ยพฤติการเข้าข่ายการกระทำผิดวินัยร้ายแรงและมีเหตุให้ออกจากราชการไว้ก่อนได้ตามกฎจึงให้ออกจากราชการแล้ว เป็นการออกคำสั่งโดยผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดเชียงใหม่นะคือเป็นตำรวจอยู่ที่โรงพัก สันกำแพง เรื่องของเรื่องเนี่ยไปรู้จักกับผู้หญิงคนหนึ่งนะฮะใน Facebook จากนั้นก็นัดไปดื่มกาแฟกันที่จังหวัดเชียงใหม่พร้อมกับเพื่อนอีก2คนนะ ไปเจอกันนะหลังจากนั้น4 โมงเย็นพันตำรวจโทกับผู้เสียหายก็ไปกินต่อที่ร้านสเต็ก โดยใช้รถยนต์ของตำรวจไปนะไปแล้วไปกินกาแฟไปกินสเต็กต่อนะแล้วก็ดื่มกินแอลกอฮอล์กันจนถึง6 โมงเย็นพันตำรวจโทอ้างว่าเมาครับ เมาขับรถไม่ได้ก็เลยบอกให้หญิงสาวเนี่ยไปส่งหน่อยเพราะบ้านพักอยู่ที่จังหวัดลำพูน หญิงสาวคนดังกล่าวก็ใจดีนะก็คงไว้ใจกันพอสมควรก็ไปส่งแต่ในขณะที่ขับรถปรากฏว่ามือปลาหมึกฮะคุณผู้ชมครับพยายามจะลวนลามในรถเลยนะ แต่หญิงสาวบอกหยุดถ้าไม่หยุดเนี่ยจะไม่ไปส่งเขาก็เลยหยุดพอไปถึงบ้านพักหญิงสาวขอเข้าห้องน้ำครับขอเข้าห้องน้ำ ปรากฏว่าพอเข้าห้องน้ำไปเนี่ยนะออกมาจากห้องน้ำปุ๊บแกจัดปั๊บคุณผู้ชมครับฉุดขึ้นไปบนชั้น2พยายามข่มขืนหลายครั้งแต่ไม่สำเร็จความใคร่เนื่องจากหญิงสาวไม่ยินยอม หลังจากนั้นจึงขอให้ญาติเนี่ยเข้ามาช่วยเหลือเอาไว้ได้ ล่าสุดตำรวจภูธรจังหวัดเชียงใหม่พิจารณาแล้วเห็นนะฮะว่าพฤติการของพันตำรวจโทท่านนี้ ซึ่งตอนนี้ต้องหาในคดีอาญาหนักละข่มขืนกระทำชำเราผู้อื่นโดยขู่เข็นด้วยประการใดๆโดยใช้กำลังประทุษร้ายโดยผู้นั้นไม่สามารถขัดขืนได้และก็เข้าข่ายเป็นความผิดวินัยตามพระราชบัญญัติสำนักงานตำรวจแห่งชาติจึงแต่งตั้งคณะกรรมการสอบสวนและก็มีคำสั่งให้ออกจากราชการเอาไว้ก่อนอีกด้วยครับ